สวัสดีตอนสี่ทุ่มค่ะทุกคน พี่แปงมีของฟรีที่รับง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีมาบอกน้องๆค่ะ ซึ่งจะเป็นแจ็คเก็ตใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ สีส้มสวยสดมากๆเลยนะคะ พี่แปงจะเล่นให้น้องดูตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็ได้ของเลยค่ะ บอกเลยการันตีความง่ายมากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะให้น้องทะลุเข้าไปในเมืองหิมะเลยนะคะ ในประตูสีฟ้าๆตรงนี้นั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องนะคะวิ่งไปเก็บเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ สีส้มแบบนี้ทั้งหมด สิบแปด ตัวแต่มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ในระหว่างที่น้องเก็บเนี่ยให้น้องเดินเก็บโน้ตเพลงพวกนี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆจะต้องมีโน้ตเพลงสะสมถึง หนึ่งร้อยสิบ โน้ตเพลงนะคะน้องๆเราจะเปิดประตูเข้าไปอีกประตูหนึ่งค่ะ เพื่อไปเอาแจ็คเก็ตอีก สาม ตัว ให้น้องๆทำการเก็บตามพี่แป้งไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปเอาตัวนั้นกันอ่ะแล้วก็วิ่งเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วน้องก็มาเก็บตรงนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ มันหาไม่ยากนะคะ น้องๆสามารถหาเองก็ได้ค่ะ ไม่ต้องดูพี่แป้งก็ได้นะ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะคะน้องๆมันจะมีตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่น obby กัน ประตูตรงนี้นะคะน้องๆจะต้องใช้ หนึ่งร้อย โน้ตเพลงมาแลกเพื่อเข้าประตูนี้ไปค่ะ ซึ่งหากน้องๆเข้ามาแล้วมองซ้ายและมองขวานะคะ มันจะอยู่คนละข้างนะคะน้องๆกับตัวหนังสือนะคะ แล้วให้น้องๆออกมาได้เลยค่ะ แล้วปีนบันไดตรงนี้ขึ้นมาน้องๆก็เข้าไปเก็บโน้ตเพลงเมื่อกี้ด้วยนะคะ นิดนึง แล้วเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะคะ เพื่อเราเนี่ยจะซื้อเล่น obby นั่นเอง ซึ่ง obby เนี่ยก็ไม่ได้ยากค่ะ แค่น้องๆกระโดดขึ้นไป มันก็จะมีเสื้อให้น้องๆแล้วทั้งหมด สาม ตัวนะ ขึ้นไปถึงบนสุดแบบนี้เลยพอน้องๆเก็บปั๊บน้องๆได้ สิบเจ็ด ตัวเหมือนพี่แป้งแล้วใช่ไหมคะ ให้น้องๆเนี่ยเดินลงมานะคะ แล้วน้องๆมองไปข้างหน้า ตัวสุดท้ายจะอยู่บนต้นไม้ค่ะ สูงนิดนึงแต่ก็ปีนไปได้ พอเก็บ สิบแปด ตัวแล้วเรียบร้อยมันจะขึ้น buy item ศูนย์ Robux ให้น้องๆกดได้ของฟรีไปเลย